แต่ไม่ทำให้ช้ำใจด้วยการหลอก
ป่าเนี้ย พวกคุณจอมทัพจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะคะ
นั่นน่ะเด็ก ถ้าเกิดถูกจับได้ว่าเป็นทายาทปลอมเนี่ยนะ ใครจะมาช่วยพวกเราวะ
อืม ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมนี่เป็นคนทำเอกสารให้ไปเอง จะโดนจับได้ไงฮะ นี่ นี่ไง โอ้ เป็นยังไงล่ะครับจะเอาคนละกี่แผ่นล่ะ อ่าเอาไปดู นี่ครับ เห็นไหมโอ้โห นี่แหละเขาเรียกผีหลอกขนาดแท้
โอ้ยลูก
เป็นเทวดาก่อนที่จะมาเป็นสัมภเวสีนี่มันดีตรงนี้นี่เอง
แน่นอน
เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อเสียงหมูสับไงล่ะ
ใช่ของจริงหรือเปล่า
เอกสารจริง
เอาละครับตอนนี้พวกคุณก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่า คุณเจริญเนี่ยเป็นทายาทของคุณสวัสดิ์จริงๆนะครับ
พ่อครับคิดถึงพ่อจังเลยครับ
ไม่ใช่คุณพ่อนะคะ
อึดอัดด้วย
ในเอกสารระบุว่าคุณเจริญเป็นอัลไซเมอร์เหรอ
ใช่ค่ะ คือเป็นกรรมพันธุ์ตกทอดจากคุณพ่อนะคะ
ใช่ครับ
ยังไงก็แล้วแต่ ผมขอให้พวกคุณกลับไปก่อน ผมต้องตรวจสอบเอกสารนี้อีกรอบ
เอ้ยไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับยังไงคุณเจริญก็ต้องอยู่ที่นี่ในฐานะทายาทครับ
เอ๊ะ พวกคุณนี่พูดไม่รู้เรื่องหรือยังไง
เจนเย็นก่อน ให้เขาอยู่เถอะ ถึงไงเขาก็เป็นลูกพี่สวัสดิ์นะ เขามีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้
ขอบคุณมากครับขอกอดทีโอ้ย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 
คุณเจริญ
อ๋อเหรอครับ เจริญขอโทษครับ โอ้ ห้องใหญ่มากเลยนะครับ น่านอนมากครับผมน่าสนใจมากด้วยครับ
คุณเจริญพักห้องนี้แล้วกันนะคะ ส่วนเธอเป็นพยาบาลพักห้องข้างๆนะ มีอะไรจะได้ดูแลเขา
ค่ะ
ตามสบายนะคะ
ครับ
หน้าตาก็ดีนะ ไม่เห็นเหมือนพี่สวัสดิ์เลย
ครับ
น่าเสียดายที่ต้องมาเป็นโรคเดียวกับพ่อตั้งแต่ยังหนุ่มยังแน่น
ขอบคุณคุณรัศมีสิคะ
เออเออ ขอบคุณครับ
แน่ใจนะว่าเป็นแค่อัลไซเมอร์อะ ไม่ใช่เป็นยาอ่อน อีกนิดเดียวเนี่ยน้ำลายจะยืดอยู่แล้ว ตามสบายแล้วกันนะคะฉันขอตัวก่อน
โอ้ยเฮ้ยโอ้ยเมื่อย
นี่จะเล่นทั้งทีก็ให้มันสมบทบาทหน่อยได้ไหม เขาจับได้ขึ้นมาทำไงเนี่ยซวยกันหมดดิ
นี่ ฉันก็ได้แค่นี้แหละถ้าฉัน acting ดีนะฉันเป็นพระเอกละครมาแล้ว โอ้ฉันไม่มารับจ้างเรื่องหอพักผีสิงนี่หรอก
โอ้ผมว่านะเลิกทะเลาะกันก่อนได้ไหมครับตอนนี้บอสกับหนูนาก็อยู่ที่นี่แล้วผมว่านะตอนนี้เราทุกคนต้องหาพินัยกรรมของลุงสวัสดิ์ให้เร็วที่สุดนะครับ ฮะเอาไง อืม หาเลยสิครับ
อะไรของเธอรัศมี จู่ๆก็ให้หมอนั่นย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ อย่าบอกนะ เพราะเห็นว่ามันหล่อ
ใช่ แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะ ลองคิดดูนะ เอกสารนะเป็นของจริง แต่ว่าพระรูปหล่อนั่นน่ะตัวจริงหรือเปล่าก็ยังไม่มีใครรู้เลย ก็สู้เอามาเก็บไว้ใกล้ๆก็ยิ่งพิสูจน์ง่ายกว่าไม่ใช่หรอ
ก็จริงของเธอ ถ้าอย่างนั้นฉันคงให้เธอคอยจับตาดูพวกนั้นให้ดี เพราะเย็นนี้ฉันจะไปหานายประกรณ์
เรื่องธุรกิจของเราเหรอ
ใช่ ผมจะไม่อ้อมค้อมแล้วกันนะครับ ผมอยากให้ท่านประกรณ์มาร่วมลงทุนกับธุรกิจใหม่ของผม
ฉันไม่สน
แต่ธุรกิจเนี้ยผมรับรองได้หรอก
ฉันจะบอกอะไรนายให้นะ การที่ฉันให้นายเนี่ย มานั่งร่วมโต๊ะอาหารกับฉันเนี่ย ก็เพราะฉันเห็นแก่นาย ที่เคยรับใช้ฉันมาก่อน ดังนั้นเนี่ย ธุรกิจอะไรของนายเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาเล่าให้ฉันฟังให้เสียเวลา
แต่ผมก็อยากนำเสนอสิ่งดีๆให้ท่าน
สิ่งดีๆที่นายมอบให้กับเจ้านายเก่าจนกลายเป็นผีไปแล้วน่ะเหรอ
นั่นสิครับ แถมเป็นผีที่เดียวกับเพื่อนท่านปกรณ์ซะด้วยสิ
เฮ้ย
ท่านรู้ความลับของผมได้ ผมก็รู้ของท่านได้เหมือนกัน งั้นผมลาแล้วครับ หวังว่าท่านปกรณ์จะเก็บเรื่องธุรกิจของผมไปพิจารณาอีกครั้ง
ใช้ผมตามไปปิดปากหมอนั่นไหมครับ เรื่องจะได้จบ
ยังก่อน
ท่านจะปล่อยให้มันข่มขู่แบบนี้ต่อไปหรือไงครับ
ตอนนี้หมอนี่กับรัศมี มันมีชื่อเสียงในวงสังคม ถ้าเกิดมันเป็นอะไรไปแล้วก็ พวกเราจะถูกสงสัย แต่นายไม่ต้องห่วง ฉันไม่เก็บมันไว้แน่
ทำอะไรแบบนี้เนี่ย รีบมาช่วยกันหาพินัยกรรมเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมต้องตบแรงด้วยอ่ะ
มืดมืดแบบนี้จะหาเจอเหรอ เปิดไฟสว่างสว่างดีกว่าไหม
ก็ดีเหมือนกันนะครับ เฮ้ย อยู่กันสองคนอะ แล้วใครเปิดไฟอะ
ข้าเปิดเอง
ท่านเจ้าที่
พวกเจ้าโกหกหลอกลวงเจ้าของบ้านหลังนี้ ไม่สมควรจะอยู่ที่นี่ จงออกไปซะ
เดี๋ยวสิครับ ที่พวกเรามาที่นี่เนี่ยพวกเรามาช่วยดวงวิญญาณที่ไม่ได้รับความยุติธรรมนะครับ
อีกอย่างอ่ะเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเป็นคนไม่ดีเขาทำร้ายเจ้าของบ้านคนเก่า แบบเนี้ยไม่สมควรได้รับการปกป้องนะคะ
พวกเจ้าพูดมามันก็ไม่ผิด แต่ยังไง ข้าก็ต้องทำหน้าที่เจ้าที่คอยดูแลปกป้องบ้านหลังนี้
ใครอยู่ในนั้นอะ ฉันถามว่าใคร